สวัสดีฮะ ตอนนี้เราอยู่ถึงที่ สกลนครแล้วนะฮะ แล้วก็ตอนนี้สถานที่แรกของที่สกลนครเราจะพามาที่ เตางอยตึงตึงเตางอยแง่งแง่งนะฮะ อันนี้อ่ะมาดูกันครับ นี่ครับ อันนี้เขาเลยเขียนเป็นว่าเป็นสะพานบุญพญาเต่างอยนะฮะ เป็นหูย สวยนะน่ะ ว้าว ผมเจอเต่าระวังเหยียบเต่านะ
Let's get lost where the wild hearts roam. Find our peace far away from home.
ดูลุงเป็นตัวอย่างกันโอ้เด็กๆทั้งหลาย
Stars will
เขาโยนได้ใช่ไหม ไม่มี
Living free in the wanderlight.
นั่นแน่ โอเคล่ะ โอ้ย
City lights and
อันนี้คือเป็นกิจกรรมที่บ้านเราชอบกันมากเลยนะฮะ การโชว์มันลง
โยนเหรียญโยน
เนี่ยมีร้อยหมดร้อยมีพันหมดพันนะฮะการเรื่องเสี่ยงโชคเนี่ย
No map, no plan, just let it flow. The best stories come when we don't know. Take my hand, don't look behind. Let's leave the noise and free our mind. Let's get lost where the wild hearts roam. Find our peace far away from home. The world keeps spinning.
โอเคครับ หลังจากเราไปที่นี่เสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะ ไป ถ้ำผาแดนต่อนะ เราไปดูกันนะจ๊ะ คุณเดินไปทางนี้คุณมีเป้าหมายใช่ไหม บอกมา คุณจะเอาขึ้นเครื่องไม่ได้นะ
Keep shining bright.
เฮ้ย เอาไปมันมีตัวเลขอยู่บนหัวแล้วครับพี่ ทำไมพี่มีตัวเลขอยู่บนหัวครับพี่ ทำไม พี่เขาก็เจ๋งเลยอ่ะ อ้าวเราเห็นคนแอบมานั่งคนหนึ่งคนนะฮะ
With the sunrise glow,
ในระหว่างรอนะฮะเราทำการเดิน
pack my now I'm ready to
ไปเล่นๆนะฮะ
The road's wide open, the sky so blue. Every mile feels brand new. Camera in my hand, wind in my hair. The world feels lighter, no need to care. Footprints fade, but memories stay. We're chasing
มันร้องต่อกันเลย
เออ
moments
นี่น่าจะ
along the way.
หยุด
Let's get lost where
โอเคเดินต่อ
ตัวอะไรร้องอ่ะ
อันนี้แกะ
Find our peace far away from
มีแพะด้วยเหรอ
แกะหรือแพะ
home. Under the stars, we'll
นี่คือสะพานไม่โยกเยกเลยอ่ะ
living free in the wandering light.
ก็มันเป็นเหล็ก
เออไม่เฟี้ยวเลย โอ้แต่เย็นจังเลยอ่ะ
อีสานของแท้
เย้เคโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ข้าวมันสุดเลย ทางมันไม่ดูน่าไปเลย
ไปได้ไปสิ
City lights and mountain breeze, rice fields dancing with the trees.
วัวเต็มเลยเห็นไหม
Every turn's another song.
คีย์ไม่ได้บอกคีย์ผิด เธอพูดคีย์ผิด
Belong. No map, no plan, just let it flow. The best stories come when we don't know. Take my hand, don't look behind. Let's leave the noise and free our mind. Let's get
สวัสดีอีกครั้งครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ วัดถ้ำผาแด่นแล้ว จังหวัดสกลนคร นี่รถเราจอดตรงนู้น รอบนี้เราสามารถขี่ขึ้นมาได้ปกติต้องนั่งรถขึ้นมานะครับนี่ครับถ้ำผาแด่น โอเคพาไปดูข้างในมันมีอะไรกันบ้าง โอเคครับเราก็จะพาไปดูข้างบนนะครับ โอ้ยเมื่อยขาจังเลย
Woke up with the sunrise
ขึ้นอีกแล้วขึ้นเขาอีกแล้ว
pack my dreams, now
โอเค มาเข้าไปกันนะครับ โอเค ในวัดก็จะเงียบสงบนะฮะมีเพลงเปิด กรอบขับกล่อมนะฮะ นั่นแรกครับเป็น สารายาใจคนบุญนะฮะ เข้าไปดูหน่อยกันดีกว่า อ๋อก็จะเป็นพระประจำวันนะฮะวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคารวันพุธ วันพุธกลางคืนวันอังคารทุกวันนะ วันพฤหัสฮะ วันเสาร์แล้วก็วันศุกร์นะครับ ก็ ลงมาทางนี้นะฮะก็จะเป็น หลวงปู่ทวด นี่ฮะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับเป็น มันองค์มาเลอร์เลย ขอกายก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอะคันติมะยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอะคันติมะยะอิติภควานะโมโพธิสัตโต อะคันติมะ ยะอิติภควาข้าพเจ้าขอกราบนมัสการบูชาบารมีของพระโพธิสัตว์สมเด็จพระเจ้าพระโค หลวงพ่อทวดเดี่ยวทะเลจืดที่ประดิษฐานณที่แห่งนี้ด้วยการทำสักการะในครั้งเดียวข้าพเจ้าพบกับความเจริญและก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งในทางธรรมและทางโลกตลอดจังมีดวงตาเห็นธรรมในวรชาตินี้ด้วยเทอญสาธุ โอเคนะจ๊ะเราไปกันต่อนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนเขา เอาชื่อมา ต่อกัน ไม่รู้เพราะอะไร
เอาเดี๋ยวเบิ่งตามสถานการณ์ครับ
ประตูสีเขียว ว่า ปัดไอ้ช่วงเฮาอั่นมาเลี้ยวลงสิไปบ้านปอแม่นบ่หน้าวัดบ้าน
ด้านนี้จะเป็น รากไม้นะ รากเป็นรากไม้แกะ อันนี้ไม่แกะสลักนะเป็นรากไม้ธรรมดา นี่คือสารา กันตาวี ราจารย์เหรอ อันนี้เป็นศาลาร่มเย็นเป็นสุขนะฮะจะมีอ๋อ พระนเรศวรพระสุกัลยาและพระเอกาทศรสนะครับผม นี่ครับ นี่จะเป็น พญาครุฑ งามนะ อันนี้ในศาลา ก็จะเป็นรูปแกะสลัก จากรากไม้นะ ถ้ำผาแดนนะฮะ มีวัดอีกวัดเขาพรมสวรรค์วัดถ้ำพระสามารถ
ศาลานู้นยังไม่ได้ขึ้นไง
นะ
ก่อนที่รถจอดอ่ะ เดินไปอีกศาลาจะสวย
มีรากไม้
มีรากไม้แกะสลัก
โอ้เนื้อใช่ฮะ
ประมาณนั้น
โอ้ยแกะสลัก งามปะล่ะ ไปกันต่อครับผม ไปจุดเขาเรียกว่าจุด พลิกแลนด์มาร์คนะ ด้านบน นี่พญานาคเจ็ดเศียรจ้า
จ้าร่วมทำบุญได้นะคะแลกเหรียญเป็นรอยพระพุทธบาทประการละ20 บาทค่ะเป็นเหรียญเป็นใบก็ได้จ้า
นี่จ้าพญานาคเจ็ดเศียรจ้า ชื่อว่าพระพุทธชัยราชานะจ๊ะ นี่สามารถถ่ายรูปได้เลย นี่ตรงนี้ก็เป็นพุทธบาทจำลองนะฮะ
The sky so
ตรงนี้ก็จะเป็น พญานาคเลื้อยมา ไปถึงนู่นเลย เราจะไปด้าน ครับเหมือนมันเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะ สวยนะเอาจริง โอ้ เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะ เนี่ยเราไปดูนี่ข้างล่างเราเห็นเมื่อกี้ มีน้ำตกด้วยนะโน่นเห็นน้ำตกเปล่า
Breeze feels dancing with the trees. Every turn's another song. On this road where I belong. No map, no plan, just let it flow. The best of
นี่น้ำตกครับน้ำตก
Take my hand, don't let me Let's leave the noise and free our minds. Let's get lost where the wild hearts run. Find our peace far away.
ไปกันต่อฮะเหมือน ภูเขาเล่นลับ
The night feels right. We're alive in the wonderlight.
อย่างนี้ดีกว่า
Ooh, the wonderlight. Keep shining, keep shining bright. Woke up with the sunrise glow. Pack my dreams, now I'm ready to go.
The road's wide open, the sky so blue. Every mile feels brand new. Camera in my hand, wind in my hair, the world feels lighter.
น่าจะครบไปแหละ
No need to care.
ไป
Footprints fade, but memories stay.
หิวข้าว แล้วไปหาข้าวกินก่อนไว้เจอกันนะ
We're chasing moments along the way. Let's get lost where the wild hearts roam. Find our peace far away from home. Under the stars, we'll laugh all night. Living free in the wanderlight.
อิงเพลงอะไรอิง
เอาเขียนว่า The NPV อ่ะ เอาเพลงอะไรก็ได้
เปิดยัง ขอเพลงอะไร
จากลา หรือว่าลมพัดเขาไว้ในยามดึกเธอหลับไล่ใจฉันกลับสะอึกแสงจันทร์นวลพอแสงที่ดวงนึกแรมน้ำนึกนวลมีอะไร ต้องเล่น คืนที่เงียบเหงา มุมห้อง หน้าตาที่เก่าแต่ใจ ด้วยแล้วหนึ่งดาวคิดถึง
คือเบรกไม่หยุดอ่ะ
อาแม่ความตอนที่จำจากลา หัวใจรักที่เราเป็น เสียงลมลมหายเด็กแห่งน้ำตา ขอให้เธอสุขนิทราไปกัน
FC จริง
โอ้ยดวงใจพอทนพอขอบให้น้องกูแอบ แม่พอ นี่
สวัสดีอีกครั้งนะฮะ หลังจากที่เราไปกินข้าวกันมาเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมา วัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่งของสกลนครนะครับ ก็คือวัดพระธาตุเชิงชุม นะ เราจะมากราบสักการะพระธาตุนะ ซึ่งน่าจะเป็นพระธาตุ สุดท้ายของทริปนี้แล้วที่เราจะมาได้กราบมาสักการะนะฮะ โอเค เราไปเชิญชมกันดีกว่า
ทองไหลมาเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
พอเข้ามาแล้วนะครับเราก็ทำการ ทำตู้เติมบุญก่อนนะฮะในการสแกน
สาธุสาธุเด้อนะครับ นะครับดูแล
วันนี้จะเป็นวัดพระธาตุสุดท้ายของทริปนี้นะฮะ
นะครับอีสานของเราเนาะนะครับ
โอเค น้อยนะฮะก็ขอลูกธูปหนึ่งชุดนะครับ
Woke up with the sunrise glow.
แล้วก็ดอกบัว ไปเราไปกันครับผม
เชิญได้เลยครับเชิญได้เลยครับ
Now I'm ready to go. The road's wide open, The sky so blue. Every mile.
โอเคฮะเราก็มาถึงนี่คือพระธาตุเชิงชุมนะครับ
Camera in my hand.
โอเคฮะเรามากล่าวนะครับจุดธูปเทียนก่อนนะครับบอกจุดธูปเทียนก่อนนะครับทุกคน
ห้ามจุดป่ะ
ไม่มีธูปไม่มีเทียนเหรอฮะ
ไม่มี
ไม่เป็นไรครับ อ้าว
ขาจะทูบ
ลืมกรรมครับ
กรรมครับลืมกรรมนะ
ทำอยู่ได้
อิงถึงหรือเปล่าครับอิงถึงหรือเปล่าดีกว่า ต้องถามว่าอิงถึงหรือเปล่านะฮะ
มาถึงแล้วนะ
แต่ ตะเกียงก็อยู่ลึกเหลือเกิน
ระวังแขนตัวเองนะฮะอาจจะได้มีรอยเกิดขึ้นที่แขนได้นะครับ โอเคฮะจุดแขนไปแล้ว อิงสะดุ้งนะฮะ นะการ
สามารถ
เราก็จะทำการ
เป็นทานครับ
ปักธูปกันครับ
ดวงจิตดวงวิญญาณไว้ในอ้อมอกพระพุทธศาสนาครับ
โอเคฮะแล้วก็จะทำการเดินนะฮะ
เชิญครับ
ไปฮะ รอบพระธาตุเริ่มได้
City lights and mountain breeze, rice fields dancing with the trees. Every turn's another song on this road where we belong. No map, no plan, just let it flow. The best stories come.
นี่เราเข้าไปด้านในนะฮะด้านในครับ
เชิญครับ
ฮะ
เพราะผู้ชายเข้าได้ผู้ชายเข้าได้
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ได้เออ
นี่คือข้างในนะฮะ เขาเรียกว่าก้อนข้าวบินนะฮะ อ๋อ
อ๋อ แหล่งพระเหรอ
We're alive in the wonderlight. Oh, ooh, the wonderlight. Keep shining.
โอเคครับอันนี้ก็น่าจะเป็นสถานที่สุดท้ายของทริปนี้แล้วนะ อยู่ที่วัดป่าสุทธาวาสวัดของหลวงปู่มั่นภูริสิตโตนะเนี่ยพิพิธภัณฑ์บริสังขารอาจารย์มั่นภูริ ทัตเถระนี่ฮะ ก็เดินนอกรองเท้าก่อนนะครับ ตรงนี้นะ ไป
เป็นไรอ่ะ
เจ็บเท้า
เหมือนเท้าบวมเลย
อืม
ใช่ไงเท้าบวม
ลุงจะแปลงร่างแล้ว
เป็นไรอ่ะ
เป็นคนนั่งวีลแชร์ นี่ฮะ ที่มี ประวัตินะฮะมี อุปกรณ์ต่างๆ มีสูติบัตร
City lights and mountain breeze, rice fields dancing with the trees. Every turn's another song on this road where we belong. No map, no plan, just let it flow. The best stories come when we don't know. Take my hand, don't look behind.
ต่อนะฮะ
พี่ต่อ
ตรงนู้นเป็นกุฏินะฮะกุฏิหลวงพ่ออยู่นู้น
โอ้ใช่ ไปดูนี่พี่ตั้งกุฏิหลวงพ่ออยู่นู่นนะ
อันนี้เป็นเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์อีกอันหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเล่าชีวประวัติต่างๆแต่เราจะไปดูกุฏินะฮะ นี่อ๋อ มากุฏิหลวงตามหาบัว
อ่ะเหรอ
นี่ไง ห้ามเดินทางเดินอะไร
ห้ามเดินคนเดียว
ทางเดินหลวงตาห้ามผ่านอ๋อ นี่ครับ
อันนี้เราก็ดูได้จากข้างนอก
กุฏิหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน
อ้าวหลวงตามหาบัวแกอยู่วัดนี้เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
เออ
ไก่ยังไง เนี่ย
Where the sunrise glow.
โอ้ ตายแล้ว
Pack my dreams, now I'm ready to go.
จับ กระดูกสิ กินไก่ยังไงหน้ามัน
The road's wide open, the sky
ส้มตำแบบสุดลูกหูลูกตา
สุดทางไปเลยฮะ
so blue. Every mile feels brand new.
Camera in my hand, wind in my hair. The world feels lighter, no need to care. Footprints fade, but memories stay. We're chasing moments along the way. Let's get lost where the wild hearts roam. Find our peace far away from home. Under the stars, we'll laugh all night, living free.
ไปค่ะดีเลย เออไปลูก
เกาะเกาะไอ้ดำดีๆลูก
ก่อนให้ดำให้ลูก ค่อยๆไประวัง